เฮกันอีกแล้วเฮกันต่อนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องชัยดวงเฮงทุกทุกท่านกันเลยนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับสูตรหนึ่งเจ็ดนะรอบก่อนก็ล่างเนาะแต่รอบนี้ไม่มีล่างนะแต่ที่จับให้นะครับมาทั้งในที่ในเจ็ดสองนะฮะแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกเนาะอ่ะก็ยินดีด้วยนะครับซึ่งมันน่าจะตามต่อได้ไหมนะผมว่าน่าจะต่อได้นะครับสำหรับในสูตรหนึ่งเจ็ดนะครับอ๋ออ่ะยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสูตรเข้าก็มีนะครับสูตรที่ไม่เข้าก็มีนะครับเนาะอืมนะฮะก็ยังมีเด่นหกเนาะหกสองออกมาเจ็ดสองนะครับในตรงนี้นะสี่ไม่มาเลยนะครับสูตรสามสองนี่ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับงวดถัดไปก็นะครับเดี๋ยวปรับใหม่นะครับเราสลับไปที่ในสูตรนี้เนี่ยอ่ะมาดูในสูตรที่มันเข้านะครับตามต่อกันอีกนะลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่สิบนี่ออกไปที่เจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดสองนะครับศูนย์หกเนาะอ่าเนี่ยศูนย์หกผมเน้นให้ด้วยนะครับเนาะเอ่อที่ผมสรุปให้นะครับก็ติดตามได้ช่องทางที่ผมสรุปให้นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นสูตรนะฮะเนาะอ่ะนี่เท่าที่ดูแล้วนะครับมันน่าจะไปต่อได้นะครับก็คือเอาตัวเด่นตัวเดิมเลยตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับแต่ต้องเป็นลดแต้มอีกนะครับ เจ็ดมันก็จะเป็นเจ็ด เจ็ด หก ห้านะครับล่าสุดเนาะเนี่ย รอบก่อนเป็นห้า สี่ สาม ห้า สี่เนาะอ่ะอ่ะมาดูในช่วงถัดมานะครับจากในตรงนี้ออกห้าเก้าแล้วเป็นในที่ในสอง สอง ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ส่วนในตรงนี้หนึ่ง ห้าถัดมาก็จะเป็นนะครับในที่ในห้า สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สอง หก นะครับส่วนในตรงนี้มาห้า สี่แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นนะฮะในที่ในสาม สี่ เก้า หนึ่ง สาม แปด นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ในสอง เก้า สอง เก้า ห้า สองนะครับแล้วก็หก สาม นะครับอ่ะนี่แหละนะก็ ช่วงถัดมานะครับ ซึ่งในงวดงวดที่แล้วมันก็ไม่ได้มีเลขตายตัวเนาะอืม มันเหมือนในงวดไหนไหมเนี่ยศูนย์หก ศูนย์หกเจ็ดสอง อืมเหมือนในช่วงนี้เนาะเจ็ดสอง อ่ะมาดูนะครับสูตรเดิมเลยก็คือเอาตัวนี้ไปลดแต้มนะครับเนาะจากที่ลดไปสองแต้มล่าสุดลดไปสามแต้มก็จะเป็นห้า สี่ ห้า สี่ สามอ่ะนี่มาสาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะก็มาหนึ่งมาสอง สาม สอง หนึ่ง ก็มาสามมาหนึ่ง ห้า สี่ สามนะก็มาในที่ในห้าแล้วก็สามนะครับ ก็แสดงว่าล่าสุด เจ็ด หก ห้านะครับเจ็ด เจ็ดหก ห้าอ่าจะชอบเจ็ดหรือชอบหกชอบห้าก็นำไปจับนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับมันพอจะจับกับเลขไหนได้บ้างนะครับ จับกับเลขไหนได้บ้างก็คือในตรงนี้เลยนะครับ ตำแหน่งของในวันนี้นะครับ จะจับไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ จับไปเพิ่มแต้มลดแต้มเนาะถ้าเป็นตรงนี้นะครับแปดเนาะแปด แปดมันก็จะเป็นแปด อ่าเพิ่มไปก็เป็นเก้าลดแต้มมาก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดแปดเก้า นะครับมาจับกันกับห้าสี่สาม นะครับอ่าแล้วก็นี่มาเจ็ดสาม เจ็ดสาม สามมาเอาตรงนี้นะครับเจ็ดก็มาเอาตรงนี้ ก็ได้สามเจ็ดมาล่างนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับสองหนึ่งศูนย์อ่ะมาหนึ่งมาสองแล้วตัวที่มันจับเลยก็คือ ตำแหน่งนี้อ่ะก็จะเป็นสองนะครับ เพิ่มแต้มลดแต้มนี่ นะก็เป็นหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะครับนี่หนึ่ง นี่สอง จับแบบนี้เลยนะครับอ่าไม่งงนะครับ ช่วงนี้เหมือนกันนะฮะ สาม สอง หนึ่งนะก็มาหนึ่งมาสามแล้วในตัวเด่นแล้วตัวที่มาจับเลยเมื่อกี้ หลักตรงนี้แปด สองอ่ารอบนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ด เพิ่มแต้มลดแต้มก็ได้หก เจ็ด แปดนะครับหก เจ็ด แปดมาจับกันกับสาม สอง หนึ่งนะครับผลออกสาม แปดนี่ก็สาม แปด นี่ก็มาบนนะครับ มาล่างล่างบนอ่ารอบนี้นะครับเหมือนเดิมเลยห้า สี่ สามนะครับก็มาห้ามาสามตัวที่จะมาจับเลยก็ แปด สอง เจ็ด ห้าอ่าแต่ตำแหน่งตัวนี้ตำแหน่งหลักหมื่นเนาะ เพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้มสี่ ห้า หกมาจับกันกับห้า สี่ สามนะครับก็มาในที่ในหก สามเนาะ นี่หกนะครับสาม ก็มาบนนะครับ แสดงว่าล่าสุดนะฮะอ่าในตำแหน่งตรงนี้หลักหมื่นก็ต้องเป็นหก นะครับก็จะได้ในที่ในหก เพิ่มแต้มไปลดแต้มมา นี่แหละนะครับอ่ะจับคู่ให้เลยนะฮะจับคู่ก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดนะครับหก ห้า หก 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 เจ็ดนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในห้า ห้า ห้า หก ห้า เจ็ดนะครับนี่ฮะ วันพุธเอ๊ะวันพุธวันพระหรือเปล่าเนี่ยเนาะ <laughs> ก็ก็เดี๋ยวดูวันพระไหมเนี่ยนะพระก็ไม่แน่นะอาจจะออกเลขเบิ้ลนะครับวันพระปีหกเจ็ดแล้วก็ลองนำไปจำแล้วกันนะใครที่ชอบเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีอาจจะไม่ออกตามนี้เลยก็เป็นได้นะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้อ่าไม่ได้วันพระนะวันพระมันศุกร์ นี่แหละนะครับถ้าคิดว่าเจ็ดจะมาชอบเจ็ดก็ซื้อไปแค่สามชุดนี้ก็ได้ นะครับเนาะเออถ้าคิดว่าหกจะมาก็ซื้อติดไว้นะครับแค่นี้ก็ได้นะสามคู่เนี้ย ถ้าคิดว่าห้าจะมาก็อ่ะเนี่ยติดไว้นะครับแค่นี้ก็ได้ นะครับก็ขอให้โชคดีก็ขอให้มันเข้าอีกแล้วกันเนาะส่วนนี้นะครับเหมือนในงวดที่แล้วนะครับเนาะ อ่ายินดีด้วยนะครับบางท่านก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ นี่นะศูนย์หกนะครับแล้วก็เจ็ดสองนะครับนี่แหละนะสูตรหนึ่งเจ็ดนะถ้ามันใช้ได้อีกนะครับทั้งวันนี้เข้าอีกก็น่าจะใช้ต่ออีกนะครับสำหรับในสูตรนี้นะก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับก็จะมีนะครับในสูตรนะครับสูตร เจ็ดสองเนาะแล้วก็ศูนย์หกนะครับเพราะว่าเอาเลขที่มันเคยออกนี่แหละนะครับนำนำมาจับนะครับมันก็ออกเลขคล้ายๆกัน นะครับอาจจะสูตรไม่เข้าก็มีนะเนี่ยสามตัวเนี่ย นะครับ ไปออกเลขเดิมเนาะ ให้ไปเจ็ดเก้าคู่เดียวนะฮะมานะครับเจ็ดสองเนาะ มันไปออกเลขเดิมนะที่ที่เคยออกนะครับ เลขเดิมที่เคยออกเนี่ยศูนย์หกเนี่ยเหมือนกันกับในช่วงนี้เลยนะครับ หรืออาจจะมาตามต่อนะครับในสูตรนี้เนาะอ่าเพราะว่ามันออกเหมือนกันเลยศูนย์หกก็ศูนย์หกเหมือนกันนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเนาะ แค่มันสลับตำแหน่งกันเนี่ยมาออกตรงนี้ นะครับก็เดี๋ยวตามกันต่อนะครับสลับในสูตรสามตัวแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ดูพยายามดูนะครับตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับผมก็บอกรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในคลิปแล้วนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เด้อนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ